สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาแชร์ประสบการณ์นี่ทำยังไงให้เราปักผ้าสีเข้มได้สนุกขึ้น อย่างแรกเลย วาดแพทเทิร์นให้ชัดก่อนนะคะ ไปดูอุปกรณ์เบื้องต้นที่ปุ้มพอจะมี มาให้ชมกันดีกว่านะคะ อุปกรณ์นะคะที่ใช้เขียนผ้าสีเข้มๆเบื้องต้นนะคะ อันนี้เอามารีวิวเท่าที่ปุ้มมีก่อนนะคะ อันนี้เป็นผ้ามัสลินสีดำนะคะ เพราะว่าใช้ผ้ามัสลินสีดำจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ มือใหม่หัดปักยังไม่มีอุปกรณ์ ดินสอสีนะคะ ดินสอสีของลูกดินสอแจกโรงเรียนอะไรใดๆ ลองดูสิคะ เพื่อนๆใช้สีอื่นก็ได้นะ อันนี้สีเหลืองอ่อน เราก็จะร่างได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปักทับเขาไปอยู่ดีนะคะ นี่เดี๋ยวสักพักพอเกลี่ยเกลี่ยเขาจะจางลงนะคะ แล้วก็เวลาเราปักเสร็จ ยิ่งถ้าปักใส่เสื้อผ้าแล้วมีการสวมใส่เนี่ย รอยพวกนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหานะคะ ถ้าเราปักโดยเฉพาะถ้าเราปักใส่เองอะเนาะจะไม่ค่อยเป็นปัญหาเลยนะคะ นี่อันนี้จะโอเคเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อจะเนียนนะคะ เนื้อจะเนียน นี่ อันนี้ยี่ห้อ Faber Castell ออกเสียงไม่แน่ใจ อันนี้เป็นสีไม้น้ำนะคะ ที่บ้านไหนที่มีสีไม้น้ำคือสีไม้ที่สามารถ ใช้พู่กันแตะน้ำและระบายเกลี่ยๆให้เป็นสีน้ำได้นะคะ สีไม้น้ำเนี่ยจะเขียนลื่นลื่นขึ้นนะคะ
นี่ จะเขียนลื่น เนี่ยนะคะ
เกลี่ยเริ่มออกนะคะ เดี๋ยวเราก็ปักทับเหมือนเดิม อันนี้สีไม้น้ำ ชอล์กนะคะ สีชอล์ก นี่ เห็นมีท่านบอกอยู่ว่าบางท่านก็จะเหลาเหลานะคะ แล้วก็เวลา วาดลายใหญ่จะใช้สีตัวนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมี ชอล์กเขียนผ้าที่สามารถ เอ้ยไม่ใช่ชอล์กเขียนผ้า เดี๋ยวนี้ก็จะมีสีชอล์กสีเทียนที่สามารถ ซักน้ำ ออกหรือเอา น้ำเช็ดถูออกได้สำหรับเด็กๆนะคะจะมีพวกสีสำหรับเด็กอะ สีไม้ ที่ใช้น้ำล้างออกได้ สีเทียนที่ใช้น้ำล้างออกได้ สีชอล์กที่ใช้น้ำทำความสะอาดออกได้นะคะ อันนั้นก็จะมีอันนั้นตัวนั้นก็ใช้ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็เหมาะสำหรับงานที่สเปคใหญ่ขึ้น หรือวาดลายเส้นหนาๆได้นะคะ เพื่อนๆก็ไปเหลาเอาก็ได้นะเนี่ย อันนี้แบบทั่วไป ถ้าไม่มีจริงอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ สีไม้นะคะของ อันนี้เรเนซองส์นะคะ ก็จะลื่น จะลื่นจะเนียน จะลื่นจะเนียนขึ้นมาอีก นะคะ แต่การใช้งานก็ถ้าเทียบกับตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็จะเห็นเหมือนกัน แล้วแต่เพื่อนๆก็ไปเหลา นี่ ก็ยังเห็นอยู่นะคะเห็นลายเส้นเห็นอะไรของเขาอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะเห็นกันเริ่มบ่อยขึ้นแล้ว นี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์ pre-order ใช่ไหมคะที่เราเห็นกันบ่อยๆอันเนี้ยจะใช้แบบนี้เลยก็ได้แต่บางร้านเนี่ยบางร้านเขาก็จะมีปลอกปากกาแถมมาให้และเอาเนี้ยเป็นไส้ในสามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะคะ นี่ ก็ประมาณนี้เขาจะมีจุกมีหัวมาให้นะคะ เขียนไปนะคะก็รอแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นนะคะบางครั้งก็จะมีเหมือนเป็นรอยคราบแป้งคราบสีนิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะเดี๋ยวก็ จางลง นี่เหมือนกับเขียนไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเริ่มขึ้น แล้วตัวนี้ก็จะราคาเบานะคะเราก็จะเห็นในกลุ่มในเพจจะขายกันเยอะนะคะส่วนตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นของ Clover นะคะอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะแน่นอนแหละว่าตามยี่ห้อเขาเลยนะคะ Clover เขาก็ ผลิตมา ขายทั่วโลกนะคะก็เป็น แบรนด์ที่ทำอุปกรณ์งานคราฟต์ นะคะหลายอย่างเหมือนกันนะคะอุปกรณ์เยอะนะคะ คราวนี้เรามาดู Clover บ้างราคาก็จะต่างกันนะคะอันนี้ก็ บางท่านขายโหลละ60เบากว่านั้นก็เหมือนจะมีนะไอตัวนี้จะโอเคแหละแพงกว่าแท่งละ150นะคะ นี่จะเขาเนียน เนียนกัน นี่ เส้นอาจจะไม่ได้ขึ้นเห็นชัดเท่าตัวนี้เนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าเขาเนียน แต่เราเห็น นี่ต้องรอเขาแป๊บหนึ่งเขาไม่ได้ขึ้นเลยแบบตัวเนี้ยแต่ตัวนี้เริ่มเป็นแป้งละแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราก็ปักทับตัวนี้นะคะจะบอกให้ว่า เหมือนที่เพื่อนๆถามมาสองตัวนี้ต่างกันยังไง อันหนึ่งเลยราคา นะคะ ถ้าถามปุ้มอ่ะ มันใช้งานได้สองแบบแล้วแหละเนาะก็แล้วแต่คนแล้วแต่งานอีก ตัวเนี้ย มันสีไม่ชัด สีไม่ชัดแจ่มถ้าตัวนี้จริงแต่ว่าสีขึ้นสีเห็น ก็ยังเห็นยังชัดก็ยังทำงานได้นะคะและที่สำคัญคือเขาลื่นวัสดุดีนะคะวัสดุดีเลยเขียนลื่น ลื่นเลยหัวดีแข็งแรงนั่นเองนะคะ คราวนี้ตัวต่อไป หาสีไม่ได้มีสีเทียนใช้ได้ไหมลองดูสี มีเดี๋ยวนี้มีสีเทียน ที่สามารถใช้น้ำลบออกได้ด้วยนะคะ นี่ก็เขียนได้เหมือนกัน นี่เกลี่ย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  นะคะ เดี๋ยวเราก็ปักทับให้อยู่ดี อันนี้คือสีเทียน อันนี้คือแบบ สีชอล์กแบบ สีชอล์กเหลี่ยมๆอันนี้เรียกว่า ไม่แน่ใจสีชอล์กที่เขาใช้สำหรับสเก็ตภาพนะคะเหลี่ยมๆลองดู ว้าว เฮ้ชอบตัวนี้จัง อันนี้ก็ได้นะคะ ลองเกลี่ยๆดูนะคะ ก็โอเคนะคะ อันนี้คือสำหรับกับผ้ามัสลิน คราวนี้ลองเอาไดร์เป่า เพราะอย่าง2ตัวนี้จะลบได้ด้วยความร้อนนะ เดี๋ยวจะได้ดูตัวอื่นๆกันด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ลองใช้ลบได้ด้วยความร้อน ลองใช้ความร้อนในการลบนะคะ อันนี้ลองใช้ไดร์เป่า อันเนี้ย2ตัวนี้ก็หายเกลี้ยงแล้วเนาะ พวกเนี้ยก็จางลงนะคะ เริ่มจางลงแล้ว นี่เริ่มจางลงแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะคะ คราวนี้เราลองไปซัก นะ นี้เราไปซักมาหายเกลี้ยงทุกอันเลย เหลือแค่อันตัวที่เหลือแค่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเหลือคราบนิดๆหน่อยๆแต่เนี้ยคือใช้กับผ้ามัสลินนะคะเพื่อนๆ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ ทดลองทดสอบรีวิวแชร์ประสบการณ์นะคะ อุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการเขียนผ้าสีเข้มนะคะ ที่เราพอจะใช้ได้แล้วลองใช้แล้วจริงๆเนี่ยนะคะ สีไม้ลูกนะคะ สีไม้เด็กๆ สีไม้แจก สีไม้ทั่วไปนะคะ นี้สีไม้น้ำคือสีไม้ที่สามารถระบายใช้พู่กันระบายให้เป็นสีน้ำได้นะคะ ตัวนี้ก็จะซักออกด้วยนะคะตัวนี้สีชอล์กนะคะ สีชอล์กทั่วไปนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีสีชอล์กที่สามารถ ซักน้ำออกล้างน้ำออกสำหรับเด็กๆนะคะ ตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็สีเทียนนะคะสีเทียนทั่วไปนะคะ ร่างเกลี่ยเกลี่ยเบาๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้จะมีสีเทียนสำหรับเด็กๆนะคะ ที่สามารถล้างออกได้ที่จะเขียนว่า washable นะคะ ในเซเว่นบางสาขาก็จะมีขายนะคะ สีสำหรับเด็กที่ล้างออกได้จะใช้กับงานผ้าและซักออกได้นะคะ อันนี้ตัวที่เอามารีวิวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีของ Renaissance นะคะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ pre-order งานที่ pre-order เข้ามานะคะ ก็มาลองใช้ดู จะมีหัวต้องปิดฝานะคะ เพราะว่าเคยลองวางไว้มันหดหายไปเองนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ ใช้ไดใช้รีดออกนะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Clover Japan ของแท้นะคะ ก็สินค้าตามคุณภาพเลยนะคะ วัสดุก็จะดีเขียนลื่นโอเคแหละว่าไม่ชัดเท่าตัวนี้ ตัวนี้จะขึ้นขาวจูจะเห็นความเป็นแป้งเลยนะคะ จะเป็น นะคะ แต่ตัวนี้ก็จะ ไม่ชัดเท่าตัวนี้นะคะ แต่เห็นรอยแบบพอดีกำลังดีกำลังพอดี แล้วก็ไม่ทิ้งคราบเลย แล้วก็หัวลื่นนะคะ ก็ใช้งานได้ดีได้หลากหลายแล้วแต่ผู้ใช้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ อะไรก็ได้ที่เราสะดวกสบายสบายใจนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ปักผ้าสีเข้มๆอย่างมีความสุขนะทุกคน